แบบนี้เหรอ
เออ
แล้วไงต่อ
จะเอาอะไรเปล่า
ที่ไหน
ตลาดนี่ไง
เอา เอาแมสเด็กอะ5 บาทอะ
ตรงไหนวะ
อ่าร้านตรงข้ามเธอเลยอะ ตรงพอสมมติร้านที่หันหลังให้เธอชนกันอะ
อ๋อที่เป็นสีสีใช่ป่ะ
แล้ว อ่าไม่เอาสีสีนั้นอะอันนั้นร้านนั้นมันเยื้องกันไปใช่ไหมแต่อันเนี้ยร้านที่ตรงข้ามกับร้าน ที่หันหลังให้เธอเลยอะ
อ่ะ อันนี้ป่ะ
ใช่เอาแมสเด็ดขึ้นขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อ่านะมันจะมีแมสเด็ดสีดำใช่สีดำเอาสีดำ
นี่เหรอ เอากี่อัน
กับ เอาสีดำซองหนึ่ง
แล้วอะไรอีก
มันแล้วก็เอาสี
สีเขียว